จอมบึงเนาะ อ๋อครับครับเข้ามาใกล้ๆโอเคกดได้ยัง
ไฟไหม้
อ่า ครับสวัสดีครับ ผมดรก้องภพวังสุนทรประธานองค์การสืบสวนการทุจริต วันนี้มาพื้นที่ตรงนี้ ใน ตำบลแก้มอ้นนะครับเป็นเป็นหมู่หมู่ตัวนี้หมู่หมู่สามกับหมู่เจ็ด
หมู่สามหมู่สาม หมู่สามกับหมู่เจ็ด
สาสามกับหมู่เจ็ดตำบลแก้มอ้นอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีซึ่งเส้นทางนี้เป็นระยะทางประมาณสามกิโล ถ้าฝนตกนะครับเคยมีเหตุการณ์สำคัญก็คือพี่น้องชาวบ้านหมู่สามกับหมู่เจ็ดที่อยู่ข้างในเนี่ย ที่อยู่ข้างในนี่ หลายพันชีวิตนะครับ เคยมีคนท้องแล้วก็จะไปคลอดลูกเนี่ย ก็ออกไปไม่ได้ออกไปลำบากนั่นนั่นคือปัญหาคุณยายบอกว่าหกสิบปีใช่ไหมครับ
หกสิบสองปี
หกสิบสองปีสภาพเป็นแบบนี้ซึ่งครั้งก่อนเนี่ยเรามี ทีมงานของเราคือผู้อำนวยการ องค์การสืบสวนการทุจริตราชบุรีเนี่ยได้ทำหนังสือถึงทางเจ้าที่ที่รับผิดชอบนะครับทางหลวงชนบทเนี่ยแล้วก็ วันนี้ผมมากับทีมงานเยอะแยะเลยครับจากภาคเจ็ดเนี่ยมาก็ถือโอกาสตรงนี้เนี่ยเข้ามาเข้ามาพบมาดูสถานที่อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้ติดตาม การงบประมาณในการที่จะมาบรรเทาสร้างถนนเส้นนี้ให้กับพี่น้องประชาชน ลอง
เด็กไป
คนจะกี่ เขาเรียกว่าข้างในเนี่ยก็คือหลายหลายพันชีวิตนะครับหลายร้อยครอบครัวเนี่ยหกสิบกว่าปีเนี่ยเวลาฝนตกเป็นยังไงบ้างครับ
น้ำไหลอู้เลย
ก็เป็นคลองเลย
เป็นคลองเลย
จ้าเป็นคลองเลย
น้ำไหลอู้เลย
น้ำไม่ไหลลงทางเนี่ย
ครับ
งั้นเราต้องมาทำงานตอนดึกๆตีหนึ่งตีสองต้องลุกมาเก็บเห็ดเนี่ยโอ้โหลำบากมากเลย
ลำบากมาก
ต้องแทบจะทอดเรือไปทอดเรือมา
อ๋อครับ
นี่ไปถึงน้อยบ่ะสุดบ้านเราบ่ะ
ยังไม่ถึงไม่ถึงเอาแค่
ไม่ถึง
ไม่ถึง
นี้ก่อน
เอาแค่นี้พอ
ครับ ก็ฝากหน่วยงาน
ต้องไปดูให้ถึงเลยของเก่ามีแล้ว
ที่รับผิดชอบนะครับช่วยมาบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องชาว
แต่ได้ไปเห็นทรายตรงบ้านกูเนี่ย
แก้มอ้นหมู่สามกับหมู่เจ็ดตำบลแก้มอ้นอำเภอจอมบึงระยะทางประมาณสามกิโลนี้ซึ่งอยู่กับความทุกข์ความลำบากมาหกสิบสองปีแล้วนะฮะสำคัญคือยุคนี้ผมไม่นึกนะครับว่า จะมีถนนแบบนี้อยู่ในอยู่ในประเทศไทยแล้วมีพี่น้องประชาชน หลายพันชีวิตอยู่ข้างในนะฮะเป็นระยะทางตั้งสาม สาม สามกิโลนะฮะก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยมาดูแลพี่น้องเราด้วยนะครับครับขอบ
ว่าหน้าแล้งนะมีแต่ทรายทั้งหมด
ครับ หน้าแล้งมีแต่ทรายโอ้มีแต่ทรายเวลารถมา
จ้ะ วันหน้า
หน้ามาโอ้นี่
ก็ลำบากเลย
ลำบาก
ลองขี่รถเครื่องอีกยังขี่ล้ม
โอ้
น้ำฝนก็มีแต่น้ำขับเลน
ตอน
อ๋อ
เช้ามืดออกไปก็ล้ม ตอนเย็นก็มายังล้มอีกอายุ
ครับ
นี่ต้องกลับมืดมืด
เนี่ยถามอายุดิอายุมันช่วยยก
อ๋อ หน้าแล้งมีแต่ทรายขี่มอเตอร์ไซค์มาลำบากมากหน้าฝนก็
มันขี่ยาก
น้
น้ำนะครับดังนั้นก็ฝากฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับครับขอบคุณมากครับผมครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอให้ทำ
ครับครับ
ำทำให้หน่อยเถอะ
ไม่ได้จริงๆเถอะ
ครับครับ
ลำบากเหลือเกิน
การถ่ายภาพนิ่งอ่ะ